วันนี้ผมมาแต่เช้าเลยนะฮะลูกค้าเต็มร้านเลยเดี๋ยวไปดูอีกเคสหนึ่งนะที่ลูกค้ามาออกรถไหลนะครับ แล้วก็ลองสัมภาษณ์ลูกค้าดูนะครับ สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องไอรินนะฮะวันนี้น้องไอรินมาออกรถอะไรครับเนี่ยฮะ
ก็เป็น NISSAN X-Trail ค่ะ
NISSAN X-Trail เลยนะครับ แล้วถามนิดนึงนะฮะว่ารู้จักเราได้ไงครับ
ก็เรื่องของเรื่องก็คือคุณพ่อเป็น
น้องไอริน
FC ของพี่ชวลิตค่ะ
อ๋อเป็น FC เรานะฮะแล้วดูมานานยังคะเนี่ยฮะคุณพ่อนี่
อ่ เขาดูมานานแล้วค่ะ แต่ว่าหนูเพิ่งจะมาติดตามสักพักหนึ่ง
โอ้นี่บ้านอยู่ที่ไหนฮะเนี่ยฮะโทษ
อยู่นนทบุรีค่ะ
อ๋ออยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่เองนนทบุรีนะครับฝากขอบคุณคุณพ่อเลยนะคุณพ่อสมชายต้องฝากขอบคุณคุณพ่อด้วยนะน้องไอรินนะ
ค่ะ
ครับ
Thank you.
แล้ววันนี้มาออกรถอะไรนะครับผม
เป็น NISSAN X-Trail ใช่ไหมคะพี่
นิสัยเดียวซื้อผ่อนไฟแนนซ์เลยแต่ดาวเยอะโอ้ดีเป็นไงฮะบริการดีไหมน้องๆเขา
เรา ก
เซล็ล์บริการดีไหมฮะ
เซลล์บริการดีค่ะแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ
นะฮะ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับ
Thank you.
แล้วเป็นไงเห็นตัวรถตัวจริงแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ใหม่สมกับที่พี่ชวลิตไอ้นี่เลยค่ะประชาสัมพันธ์เลย
อื โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ค่ะรถใหม่มาก
วันนี้เราก็ดีใจมากๆเลยวันนี้ออกรถเกือบ5-6 คันเลยนะครับนะวันนี้ได้มาปล่อยรถน้องไอรินกับคุณพ่อนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอเอารถไปใช้แล้วมีความสุขมากนะครับนะ
ค่ะ
ใช้ดีแล้วมาบอกต่อด้วยนะนะฮะนะฮะ
ค่ะใช้ดีก็เดี๋ยวเป็นลูกค้ากันคันต่อๆไปนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับน้องไอรินครับขอให้มีความสุขนะครับ
ค่ะ
Thank you.
นะครับ